สวัสดีนะครับทุกคน อย่ามาถ่วงเด้อว่าขาวดำเพื่อเป็นสีสากลเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยก่อน เป็นเจ้าบ้าน
งานวันเกิดดิ
แต่น้องเกิดแค่เสื้อสีนี่ โอ้ยแต่เจ้าของน้องเกิดแค่เสื้อสีขาวดอก นาริตามาแล้ว หนาวไหมลูกปิดแอร์ไหม เย็นบ่ขึ้นหนาวเถอะ เดี๋ยวพี่นึงพ่อใจบัตรเครดิตก่อนบัตรเครดิตโทรมาเตรียมมือเปิดพระใจอยู่ขอโทษดาแล้ว ลืม
ตาสื่อใคร ปากความ
โอ้ย ยัง นาริตะมาแล้วจ้า ยอดที่ต้องชำระ
มีอันนั้นนะมันจะมีค่าปรับไหม
มี
สาม ตกนะลูก
จ่ายแล้วจ้ะพี่บัตรเค ดูดีมากจ้าในตัดก็จะออกงานกับพ่อนะวันนี้ใช่ไหมคะชุดนี้ยาวตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่บ่ายมันยังดูดีอยู่ ก็เลยมันสวยอยู่หนูไม่เปลี่ยนมาสั่นเอาเปลี่ยนบ่บังคับเดี๋ยวพี่น้อง
หันทางนี้
เดี๋ยวไปกินข้าวคำนึงแล้วก็กลับลูกนะ
กินอะไรแต่
พอจะกินอู้เห็นหน้าคนใหม่ๆกับสิ ตึง
ทำผมไหมคะ หวีผมมาหวีผมหน่อยนึงมา นิดนึงหวีผม หวีนิดเดียว หวีนิดเดียวไหม
สวัสดีนะครับทุกคน
มันยุ่งไหม อ่ะหนูหวีเองอ่ะ
บอสเกิดบอสโน้ตเมียนบอสเกิดบอสโน้ตผมกับพระตัดมืออาจจะตัดผมอยู่อุดร เพราะว่า คุณเขาอยู่อุดรเพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้ไปตัดแล้วนะ
หนองคายเสร็จก็มาอุดร
เมียน แล้วอะไรมาเนี่ย
อยู่เนาะ
เอาติดสตาร์ทแล้วเหรอ
ไม่ได้สเปรย์เท่าไหร่
จะ แล้วชุดก็คือจะกุญแจ
ชุดแ
ชุดฉันไง
ค่พรุ่งนี้
18
17จะได้
ฮะ
มีชุดผู้ชายไหม17
คิดว่ามีอยู่นะเผื่อไว้เลย เอากุญแจไปใส่เมียแค่ไปแล้วบอก
17 18 16
เพื่อนมีบอก
มีอยู่
แต่ระวังหวยนะลูก
จับ
หวยบึ้มนะ
หวีผมไหมคะ หวีนิดนึงมา จะได้สวยนะ ลงผิวไหม
ไปหรือปะ
ลงผิวไหมคะ
บอสโนต ห้ามมันเกิดบอสโนตพี่น้องไปงานวันเกิดบอสโนต
เนี่ยไปไหมอยากมี มันยุ่งนะหนูตั้งแต่เช้านะ
น้องมีกางเกงขาสั้นครับ ในแต่มีกางเกงขาสั้นนะครับ
ปิดไปเต็มที่
อาปากได้ที่นี่เขามีกางเกง
เป็นซ้อนเป็นซับใน
เขามีกางเกงสองชั้นใช่ไหมคะคนสวย
ไม่มีผมหรอ
ทำผมนิดนึงไหม
เบียนไป
เข้ามาเข้ามา มาเข้ามา เอาลูกมา
ได้ปะ
นิดเดียวนิดเดียว
ปีนิดนึงมันยุ่งลูก
โอ้ยสวยแล้วเปรเบอร์ไปบอกว่า Happy Birthday บอกเค้ก Happy Birthday เสร็จแล้ว
จำได้ปะล่ะ
สวัสดีคุณพร้อสวัสดีนะครับ
จำลุงโน้ตได้ไหม
เปลี่ยนเพลงมาทำกลางกันสิตื่น
จำลุงโน้ตได้ไหมลุงโน้ตมาหาวันงวดที่แล้วไงซื้อของเล่นไง จำพี่เดี่ยวได้ไหมนี่ จำได้ไหมนี่ จำพี่เดี่ยวได้ไหมคะ
เตรียมตัวงานจ้าคนสวย ไปลูกไป ไปเดิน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 
ติดอะไรลุงโน้ต
ปิดเลย
เดี๋ยวเก็บของ
งับไปเนี่ยตั้งแต่มาของว่ากระเป๋าไปไปเถอะ มา อุ้ยแดนเซอร์ก็ซ้อมกัน
5 6 7 and 8 go 1 and 2 3 4 5 5 and 6
โทษทีนะครับไปหน่อยนะจ๊ะไปหน่อยนะจ๊ะ
4 5 6 7 8 5 1 and 2
แดนเซอร์ซ้อมเต็มพี่น้อง
5 6 1 7 and 8
ฮึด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 มา
6
เบี้ยถือเอาเนี่ยนี่
ดีนะอีกรอบ อย่าหลงอย่าหลง
เอาเงินผม
5 6 5 5
เตรียมตัวไปงานวันเกิดนะครับงานวันเกิดบอสโนส แล้วออฟฟิศเขาก็ซ้อมเต้นกันอยู่
3 4
ฮัลโหล
7 and 8 1 2 3 4 5
ไปอยู่หน้าต่างใช่ไหม
8 and 1
อยู่หน้าต่าง
5 6 7 and 8 4 1 and 2 and 3 and 4 5 ออก 6
ไม่ได้มานี่ช้อปปิ้งบอกบาส
เด็กๆ
ประตูนี้เข้าได้นะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ สตาร์ทรถเลยบ่ โอเค ในแต่อยากเล่นนั่นไปลองขึ้นมา
อันนี้
ลุกขึ้นมา
เป็นโลขานะคะที่
อุ้ยจะอุ้ยจะ
8 1 2 3 4 and 5 6 7กลับมาโลเหมือนเดิมแล้วค่อย
เขาจะ เดี๋ยวน้อง
ปังปังปังและ
จะไปกองดาวใช่ปะ
อ้า ใส่แบ็คหลัง
ยืนสู้สิ
อ้า ปังเดินสาดียัก
ตอนเก็บไว้เพื่อความทรงจำ
and back to ชักค่อยวน วางแล้วยักยักย้ำห้าเปลี่ยนหกย่อเจ็ด
ซ้อมหนักแน่นนะครับตอนนี้ใครสนใจเรายังรับสมัครแดนเซอร์ชายอยู่นะครับ
แปดโดดหนึ่ง สองยักสามยักสี่
แดนเซอร์ชายยังรับสมัครอยู่ตอนนี้สมัครเข้ามาได้เลยนะครับ
ห้า หกวาดเจ็ดสี่แปด
ยังรับอีกหลายตำแหน่งเลยเฉพาะแดนเซอร์นะ
หนึ่ง
ถ้าทีมงานเบื้องหลังพอแล้วเยอะแล้วนะครับ
สอง and สาม and สี่ออกห้าและหกโอเค
ทีมงานเบื้องหลังหลายแล้ว
ออกไปถึงนี้นะคะ
มันอัพ อันนี้
สี่ออกจากปากเลย ออก
เบนอันนี้เก็บไว้หน่อยจะหายเบน
and down
อันนี้เก็บไว้หน่อยจะหายของ
โอเค
อันนี้ เอาไว้ในห้องบอสอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เต็มบ้านพี่น้องเต็มบ้านมุงกู
ขอดู
ส่วนนี้ก็มีแต่แดนเซอร์นะครับแดนเซอร์หญิง
ความสำเร็จ
สนใจเต้นกำลังเบิ่งพี่เขาซ้อมเต้น กำลังดูพี่เขาซ้อมเต้น
ห้า
เขามีใส่กางเกงเขามีกางเกงนะครับชุดเนี้ยไอ้ลุกขึ้นโชว์กางเกงดูกางเกงขาสั้นเขามีกางเกงขาสั้นดิ เขามีกางเกงขาสั้นด้วยนี่เห็นบอลข้างในเนี่ย กางเกงขาสั้นนะครับ <laughs> กางเกงขาสั้นนะจ๊าบอุ้ยมีส่งขาสั้นพร้อม ปะเอาปะ รองเท้าหนูอยู่ไหนลูก เอาเกือบไปไหนไปไหนได้เกือบไหม จงเป่าคาถา ไปไม่นาน ข้างถนน
อันนี้สวิงแขนเป็น
นั่งเดี๋ยวสิมือกันเด้อ
วงกลม
ลืมคอเซเบอร์สีลูกมันจะขาด ขาดไปเลย ไปลุกขึ้นดีๆไป ไป
ถูกแล้วถูกแล้ว
จะไปส่งผม
ตึกตึกเก้าห้า กับ
กับผมก็มีกางเกงด้วยไง
หกว่าเจ็ด
มีกางเกงชั้นหนึ่งนี่เด้ส่งเพื่อนนะ
แปด หนึ่ง and สอง and สาม and สี่ออกห้าและหกเจ็ด
ส่งขาสั่นเพื่อนนะ ส่งขาสั้น แดนเซอร์มากันเยอะๆนะคะ มาเลยจ้าสีข้าวมาหลายโลแล้ว อันนี้คือโรงหนังเหรอ ว้า theater เหรอดูสิ
ฉลาม
หนังอย่างคือมีคนเบา
ยัง
เวลาว่างจากการซ้อมเต้นดูหนังใช่ไหมฮะ อย่ากินอะไรเด้อพิซซ่าเดี๋ยวมันพี่ขึ้นเด้อแดนเซอร์ก็ได้ เอาเพิ่นจอยอยู่ดอก
อู้บอก
แต่ว่า
โคตรเหี้ย
ยังล่ะ
ว่าได้โตจะ
เดือนฉายต้องลดน้ำหนักนะ
หนู ลดแล้วค่ะ
อันนี้ลดยังนี่
ลดแล้วค่ะลดกับลดหนูงดอาหารแล้ว
โอเค
มันมึงหันนี่
พิซซ่าทาบักไงพี่น้อง
ได้แจ็คสมงแล้ว
มุมดูหนังของสาวหนุ่มๆอันนี้ก็เป็นเซตผู้ชายซ้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นทางผู้หญิงผู้หญิงเขาจะซ้อมเสร็จแล้วก็จะมานั่งดูหนังฟังเพลง เมื่อคืนนี้ได้เป็นไงบ้างได้ดูย้อนหลังตัวเองไหม
อยากมาจากวัดแม่
<laughs> ฉันให้อยากหัวจ้าฉันอยู่เทิงหันอ่ะ
คราวนี้ก็เชียร์เพื่อนเหมือนเชียร์มวยนะ
หรอดูจนจบไหม อ่านคอมเมนต์ไหม ม้วนไหล
มวนคักค่ะ
เซตบีรอดตัวนะไม่ได้ออกไง ถ้าเบนจะรู้ว่าตัวเองทำยังไงจะได้รู้ว่าโอเคออกงานรอบหน้าฉันจะทำยังไง ผู้ใดเล่นพี่เนสูต้องบอก
ผมนี่แล้วเนาะ
ป๊าด ไปบาร์เล่นไม่มีเสียงเด้อ งานเธอต่อไปคืองานบาร์เล่นนะเดือนนี้เธอไม่มีงานแล้วนะ
จ้าไม่ยัง ไม่เป็นไรค่ะ
เขารวยอยู่แล้วเขาเงินเพจเขาเยอะอยู่แล้วเขาเอางานเดือนละงานแล้วเนาะ
โอ้ย เดือนละงานเดือนละหมื่นงานละหมื่น
โอ้คุณนี่ก่อนเถอะ
ได้
กระเป๋าอยู่ไหนเบน
กาแฟ
ลูกไป เอาตีถือกองมาหน่อยเร็ว เช็คถือกองนี่
พักเต็มกับหมดเลย
เอ้าเพิ่มอยู่ไหนไปนานอยู่ไหนเรื่องหนีบ้านเลย
ไม่นี่เรา ไม่หัวละมือเอา
ตั้งแต่วันนี้
แค่ก็เป็นอีก
เขาจะสื่อสารเขา เกิดหลายพี่น้องว่าคนมันหลาย จะนั่นนี่หลายพี่น้องฝนตกปะ ฝนชอบตกแล้ว มาลูกมา ประตู รถครู โก้เอาแอร์อุ้ยขึ้นนาสูเอารถแมวแล้วเนี่ย ลูกฉันยัง ขี่ร้อนขี่หนาวอยู่ เอาลูกมึงนั่งดีลูกนั่งดีเลยลูก ใส่ล่าใส่ล่าใส่ล่า นั่งกับพ่อตี ไปนั่งดีไปลูกไป บอกไอ้สิก่อน ไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ บายบายก่อนบายบายบุยบุยบึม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 